กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องหลังจากที่ทางป้าแจ๋วโดนวิจารณ์เนาะพี่น้องเนาะในส่วนของที่พาน้องนาริตะไปนอนบนรถนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าแต่มีในส่วนของทางชาวเน็ตจับผิดเรื่องนี้จนได้พี่น้องบอกว่าการกระทำดังกล่าว ต้องการโยนความผิดให้น้องเขยเก่าหรือไม่แม่บาดนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็มีในส่วนของที่ทางชาวเน็ตอ่าหลายคนหลายท่านเพิ่นเข้าไปตำหนิหรือว่าวิจารณ์ทางป้าแจ๋วนั่นแหละบอกว่าเป็นหยังคือบ่พาหลานไปนอนโรงแรมเงินก็มีบ้านก็บ่ได้อยู่ในป่าในดงเรื่องแค่นี้คือคิดบ่ได้บางท่านก็บอกว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้รู้บ่ว่ามันอันตรายกับลูกกับหลานขนาดใดถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าสิบ่รู้สึกผิดไปตลอดติยายว่าซั่นว่าพี่น้องบางท่านก็บอกว่าแล้วคือบ่พาหลานไปโรงแรมหรือรีสอร์ทใกล้ๆบ้านอย่าอ้างว่าบ้านไกลโตเมืองเพราะรถก็มีขับมัวแต่ถ่ายรูปโพสต์อยู่ได้เรื่องไม่น่าเป็นประเด็นก็ชอบโพสต์ให้เป็นประเด็นว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเนาะเขาเอิ้นคนบ่ได้หนังสือสิ่งไหนสมควรทำกับไม่ทำสิ่งไหนที่ไม่สมควรทำกับทำสงสารนาริตะมากว่าซั่นว่าบางท่านก็บอกว่าต้องการให้คนเข้าใจว่าอ่าบ้านพ่ออยู่ยโสก็มีแต่พอไฟดับแบบนี้ลูกก็ไม่สามารถเข้าไปนอนในบ้านได้ต้องการเฮ็ดให้คนไปโทษฝั่งน้องเขยเก่าหรือไม่ว่าซั่นว่าพี่น้องหลายคอมเมนต์เลยแหละพี่น้องที่เว้าถึงเรื่องนี้บอกว่าสงสัยคิดการไกลโพสต์แบบนี้คนจะได้เข้าใจผิดว่าบ้านของพ่อที่อยู่ยโสหลังใหญ่โตมโหฬารแต่กลับไม่สามารถให้ลูกไปนอนได้ว่าซั่นว่าบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าถ้าสิเอาลูกไปนอนอีหลีเป็นหยังเขาสิบ่ให้นอนลูกเขาคักๆก็แค่บอกแค่นั้นแต่กลับทำให้คนด่าเรื่อยๆว่าซั่นว่าบางท่านก็บอกว่าถ้าแม่นพ่อเขานี่สิพาลูกไปนอนโรงแรมแล้วเพราะว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกมาก่อนบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันสร้างกระแสเพื่อทำให้คนด่าผู้ใหญ่บ้านต้องมี เอฟ ซี พวกมันเข้าไปด่าแน่นอนว่าเข้าไปนอนบ้านพ่อไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้มันทำเพื่อจุดประสงค์นี้แน่นอนค่ะป๊าดพี่น้องแอวกระถ่ายรูปแค่นี้ว่านอนในรถแต่ความจริงมันก็พาหลานไปนอนรีสอร์ทนั่นแหละค่ะว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าแบบนี้พี่น้องโพสต์เองทำให้คนด่าเองแล้วก็มาโทษคนอื่นว่าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเป็นคนสร้างประเด็นเวลาคนอื่นด่าก็รับไม่ได้ ถ้าไม่อยากให้ใครด่าก็ไม่ต้องโพสต์ให้คนอื่นรู้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าหลานเขายังไงเขาก็รัก เขาก็ฮักคือเก่า อย่าไปเก่งกว่าเขาหลายว่าซั่นว่าพี่น้อง อย่าไปยุ่งกับเรื่องครอบครัวเขาเลยว่าซั่นว่านั่นล่ะพี่น้อง เรื่องดังกล่าวก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ จากทางที่ป้าแจ๋วได้โพสต์ โพสต์ดังกล่าวนั้นเนาะพี่น้อง ก็มีในส่วนของทัวร์ลงแล้วก็วิจารณ์ยับกันเลยทีเดียวพี่น้อง แล้วก็ยังมีในส่วนของคอมเมนต์ที่พูดถึงว่าอาจจะเพื่อต้องการ
ให้ เอฟ ซี ตัวเอง
เข้าใจผิดพ่อของหลานหรือไม่ ต้องการให้คนเข้าใจว่ามีบ้านหลังใหญ่โตแล้วบ่สามารถที่สิเอาลูกไปนอนเวลาที่แบบว่าฉุกเฉินแบบนี้ได้ นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นเรื่องนี้จนได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า